โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับก็ช่วงนี้ติดภารกิจนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในฟาร์มสิบเก้านะครับผมอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ครับมีของเล่นใหม่มาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับผมไม่เจอกันสองวันเนาะนะครับนี่นะครับผมเป็นอ่ารถ clearing นะนะครับผมนี่เลย อ่าเป็นแท็กเตอร์นะครับผมนี่นะฮะ โอเคอันนี้แต่งเครื่องนะเดี๋ยวผมจะแต่งเครื่องซิ่งไป นะครับ นี่ครับเป็นแท็กเตอร์อ่ารุ่นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราซื้ออุปกรณ์มาก่อนนะครับมันจะมี ผานนะครับผมอันนี้เป็นผานดันนะนะครับเป็นแท็กเตอร์คันใหญ่นะนะครับคันนี้ ก็เอาไว้ใช้สำหรับ clearing แล้วก็ดันดินนี่แหละนะครับผม นี่คันนี้เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะฮะก็น่าจะเป็นค่าย ของแคทหรือเปล่านะพอดีโลโก้มันก็คล้ายๆกันนะนะครับ นี่ฮะ คันใหญ่มากนะครับ นี่ โอ้ดูเครื่องนะครับ เนี่ยครับดูท่อโคตรเท่นะคันนี้ เดี๋ยวเราต่อผานก่อนนะ นี่เอ้ยผานล้มผานล้ม เดี๋ยววันนี้จะพาไป clearing ครับ อ่าพอดีมีคนจ้างเราไป clearing ป่านะทุกคน อ่าโอเคผานตั้งแล้ว นี่ครับผมอ่าโอเค นะครับ อันนี้มันดันได้ทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ กดตัว V ครับผมใช้งานนะแล้วก็กดเอ่อเอ้ยมันน่ามันน่าจะดันได้เลยนะ อ๋อต้องต้องกด Y ก่อน นี่ครับผมอืมสุดจัดนะครับ อ่าโอเค นะประมาณนี้ครับสำหรับแท็กเตอร์นะ เดี๋ยวเราจะย้ายไป clearing ป่านะครับเอ่อแถวแถวตรงตรงนี้นะครับผมนี่ตรงไร่เก้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวซื้อหัวลากก่อนนะครับ นี่หัวลากเราก็ต้องเป็นหัวลากแต่งนะ นะฮะเป็นหัวลากแต่งนะเดี๋ยวว่าหัวลากแต่ง อันนี้เป็นอ่ารถบังเอ็กนะครับผมนี่สมบัติเก่า <laughs> นะครับคันนี้เป็นเมกานะทุกคน เอ่อ เดี๋ยวคันนี้ไปดีกว่านะครับ คันนี้เท่ดีแล้วก็หางโรเบต หางโรเบตนี่เดี๋ยวเราใช้เป็นหาง หางใหญ่แล้วกันนะครับเพราะว่ารถคันใหญ่นะเดี๋ยวเราจะต่อ อ่าด้านข้างออกมาครับ มันมันต่อได้นะ อันนี้แต่งล้อเลี้ยวแล้วก็นี่ครับแต่งให้มันยื่นออกมา อ่าแต่งมันแต่งได้ประมาณนี้นะครับ นะฮะต่อด้านข้างออกมาครับ อ่ะโอเค ก็น่าจะขึ้นได้อยู่เดี๋ยวเอาหัวลากมาต่อพ่วงก่อน อ่าโอเค สมบัติเก่าเสีย X นะฮะคันนี้ ส่งมานานแล้วนะครับแต่ว่าก็ อ่าไม่ค่อยได้เอามาเล่นนะฮะ นะเดี๋ยวจับมาเล่นสักหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวตั้งลำรถไว้ก่อน อ่าโอเค อันนี้จะเป็นงานแบบว่า บุกเบิกป่าเลยนะเดี๋ยวมีทีเด็ดนะครับเดี๋ยวรอติดตาม อ่าคลิปหน้านะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เอาแท็กเตอร์คันนี้ไปก่อนนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะถอยหลังขึ้นนะครับ ถอยหลังขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่านี่ น่าจะพอดีครับกับหางเรา คันใหญ่มากครับอือหือดูดิ โคตรใหญ่อ่ะโอ้ยพอดีเลยครับ โอ้ยพอดีเลยนะนี่ นะครับผม โอ้โห โคตรใหญ่นะฮะอือหือ โอเค เดี๋ยวผมไปรัดเชือกดูว่ารัดได้ไหม อันนี้มันใหญ่เกินอ่ะโอ้โหรัดได้ทั้งคันโอ้โหโคตรสุด โอเคครับผม อ่ะเดี๋ยวออกเดินทางครับ นี่ไปหน้างานกันดีกว่า โอ้โหนี่ขนาดเอาหัวลากตัวแรงมานะนี่นะครับสามแปดเลยนะเมกา คันนี้หลายตันนะครับคันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบตันอยู่ <laughs> จะคว่ำแล้วนี่ อู้ทำไมอยู่อย่างนี้นี่ โอ้โห มันหน่วงนะนะครับ ชิบหายแล้ว นี่เราน่าจะขับเร็วไม่ได้นะ กูดูครับ หัวลากเราเด้งดึงเด้งดึงเลย นี่ครับผมนี่เดี๋ยวเปิดไฟขอทางก่อน นะฮะ ขอทางก่อนขอทางก่อนนี่ใครไม่หลบนี่ชนอย่างเดียวนะนี่นี่ คันใหญ่มากครับ แม่ เดี๋ยวเราคลิปนี้เราจะไป อ่าทำถนนแล้วกันนะครับทำถนนในป่าแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเอาตัว อ่ารถเขาเรียกว่ารถอะไรวะรถแบบว่ารถดันต้นไม้อะนะฮะรถบดต้นไม้เดี๋ยวเอามา เคลียร์ป่ากันนะครับ เฮ้ยวิ่งวิ่งผิดเลนนะนี่ อันนี้เราต้องวิ่งเลนขวาครับ ต้องระวังไอ้ที่ดันด้วยนะเพราะว่ามันยื่น นะครับผม นี่เข้าโค้งนี่ต้องแบบเบรกหน่อยแต่ว่าเบรกก็ไม่ค่อยอยู่นะ นะครับอือโอ้ดูท่อครับท่อแบบโคตรเด็ดอะท่อแต่งนะ เออหัวลากแต่งท่อแต่ง รถแทรกเตอร์แต่ง <laughs> นะครับผม อ่าเดี๋ยวเบรกก่อน อ่าเดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อนแผนที่ก่อน เดี๋ยวเบรกก่อนโอ้โหเบรกแทบจะไม่ค่อยอยู่อะหนักจัด นะครับ คือเราต้องมาอ่าย้ายย้ายมาตรงนี้นะครับอ๋อนี่ไงเราวิ่งมานี่นะแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนี้ โอเค มาเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวตรงไป อันนี้เป็นงานรับจ้างครับ อ่าก็รับงานมานะครับ ก็เป็นงานแรกครับสำหรับเจ้าคันนี้ โอ้ยดูดีครับมันหนักจริงๆเลยนะคันนี้ อยากลองเอาไปดันดินดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะ แต่ผมว่าน่าจะไม่เหมาะสำหรับเอองานดันดินหรอกเพราะว่ามันใหญ่เกิน น่าจะเหมาะสำหรับงานแบบถางป่ามากกว่า นี่ครับผมเอ้ย นี่เป็นไง อือหือรถเราจะติดไหมนี่ นะครับ โอ้ โคตรสุดจัด มาครับ เดี๋ยวผมคงต้องหาที่จอดก่อน นี่โอเคโอเค เอื้ออือ เออพื้นที่เอียงนะนี่รถเราจะคว่ำแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้ครับมา เรามาเริ่มภารกิจครับผมเดี๋ยว เอ่อเอาแทรกเตอร์ลงก่อน นะครับ ไป ปึ๊บนี่ครับ นี่อันนี้มันเปิดเปิดประตูได้นะทุกคน นี่ครับเปิดประตูได้ โอเค ไป เราเริ่มงานดีกว่าครับผม อ่าไปกันเลยครับผม ดีนะรถเอออ่าโรเบตเรานะฮะมันต่อด้านข้างออกมาได้นะครับ นี่โอ้โห ทีเด็ดทีเด็ด เดี๋ยว เราจะมาอันนี้ก่อนนะทำถนนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำ ยาวไปเลยนะนะครับไล่ไปตามป่าอ้อมแมปเลยนะครับไปถึงโรงงานตรงโน้นนะ ไกลอยู่นะครับผมนี่วิ่งอ้อมไล่ก้าวมาครับ อ่าโอเค ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มจากฝั่งโน้นดีกว่า ครับเริ่มจากตรงนี้ครับ เดี๋ยววิ่งเข้าป่าไปเลยนะฮะ เดี๋ยวป่าตรงนี้เราก็ต้องแบบ ถางออกให้หมดนะฮะ เอาให้กระเรียนไปเลย เอ่อแล้วก็กด N ครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มดันกันเลยครับผม อ่านี่เห็นไหมโอ้โหรอบเดียวบอกเลย นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วยนะคือเราต้องแบบ มาทางไหนอะไรเงี้ย นี่ครับไปทางนี้ โอเค นี่ครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะคันนี้ นี่โอ้โห โคตรดีนี่ครับ ไอ้หญ้าพวกนี้นี่ดันออกอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไม่ได้ดันต้นไม้นะ เพราะว่าเรามีรถดันต้นไม้อยู่นะครับ แต่คลิปนี้เอาแทรกเตอร์ไปก่อนเคลียร์ลิง ง่ายเลยปกติใช้รถไถนะ แต่ว่ารถไถมันทำได้น้อยนะฮะ อันนี้ทำได้เยอะกว่า อ่าโอเคไปเลยครับผม เข้าป่าแล้วทีนี้ จริงๆป่ามันก็ไม่ได้รกอะไรมากมายหรอกนะครับ ต้นไม้ครับ เดี๋ยวเคลียร์ออกครับผม โอ้โหเป็นไงโคตรแรง นี่ไม่มีสะดุดนะฮะ โอ้ยสะดุด สะดุดอะไรนี่ <laughs> เอ้ยสะดุดต้นไม้เฉยเลย นะครับ มันเอาออกได้ไหมนี่ อืม ชิบหายแล้วเราต้องซื้อเลื่อยมาตัดแล้วนี่ <laughs> โอ้เพิ่งชมไปเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวตัดออกเลยครับผม ตัดได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ตัดได้ตัดได้ครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราก็ดันทิ้งไปเลยครับผม นี่ ขวางทางก็ดันทิ้งให้หมดครับ นี่ครับผม อ่าไปไง ไปทางไหนต่อวะเนี่ยทำไมต้นไม้มันเยอะจัดเลย อ๋อ เอ้ยมันดันมันดันไม่ขึ้นนะตรงนี้ กดตัว วาย ก่อนครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดันอ้อมดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะมาไม่ได้ อ๋อมันเป็นเนินเขานี่หว่าตรงนี้ นะครับเป็นเนินเขา ผมว่าจะผ่าตรงนี้ไปเลยอ่ะนะฮะ นี่ครับเสียดายนะผานมันปรับไม่ได้นะครับ ผานไอ้ผานดันมันปรับไม่ได้ ปรับได้ระดับเดียว นี่โอ้โหภายในแบบ เหมือนจะนิ่มนะ นะครับ โอ้ย โลกจัดเลย นี่ครับผม เดี๋ยวเราทำไปถึงโรงงานนู่นเลยนะ มาทางนี้ดีกว่า นี่เป็นถนนครับ เอ้ยรถเปื้อนด้วยนะนี่ เอ๊ะตรงบางบางที่มันก็ดันไม่ติดนะ นี้ เป็นที่รถหรือเป็นที่แมปไม่รู้ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นรถไถเนี่ยมันปรับผ่านได้นะครับ ก็มันจะดันได้หมดเลย แต่นี่จะดันได้เยอะกว่าไง มันก็ข้อดีข้อเสียคนละอย่าง นี่ครับ ดันไปเลยครับผม อ่า นี่เลย เดี๋ยวต้นไม้นี่เดี๋ยวผมถางออกให้เกลี้ยงเลยอ่ะ เดี๋ยว รอคลิปหน้าก่อนแล้วกัน นะครับ อันนี้เป็นโรงงาน น่าจะเป็นโรงงานไม้นะครับ นี่ฮะ โรงงานไม้ ก็ถนนเนี่ยก็เอาไว้แบบว่า อ่า วิ่งแบบให้ให้รถขนไม้วิ่งอ่ะนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีถนนตรงที่มันแบบ ทะลุกันได้อยู่นะ นะครับ โอ้นี่เราวิ่งอ้อมมาไกลมากเลย นี่โอเค เออไถสวนเข้าไปแล้ว <laughs> อ่า นี่ครับ มันก็จะมาบรรจบกันพอดี นี่ครับผม อืมอ่า โอเค นี่ครับผม เดี๋ยวดูเช็คงานก่อน นะครับ นี่ครับ อ๋อ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม สำหรับรถแทรกเตอร์ ทางก็จะแบบคดเคี้ยวหน่อย นะครับ รถอะไรมันวิ่งไปไหนของมัน <laughs> รถปูนมายังไงวะน่ะ อ่า โอเค ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเราเอารถแทรกเตอร์วิ่งกลับดีไหม เอาแทรกเตอร์จอดไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ ไปเอาหัวลากมาใส่ดีกว่า นะครับ อ่า โอเค นะครับผม ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ สำหรับ อ่า ทำถนนนะ ในป่านะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นหน้างานเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาถางต้นไม้นะครับผม ก็ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ